ช่วงนี้ครับ V 2.0 มีเท่านี้ ครับในส่วนของสเปครายละเอียดนะครับ ลองไปหาดูนะครับ ว่ามีคนรีวิวไว้แล้วนะครับ ผมก็จะมีรีวิวคร่าวๆนะครับ ก็ รูรับแสงนะครับ 1.8 นะครับ เลนส์กว้างนะครับ 165 องศานะเป็น ตัวเขียนว่า Super WDR Optical Lens นะครับ ใส่อย่างนี้ มาดู body คร่าวๆนะครับ ขนาดกว้างนะครับ ประมาณ 7.3 เซนนะครับ ยาว 7.3 นะครับ สูง 5 เซนนะครับ ประมาณ 5 เซน 5.1 เซน หนานะครับ ประมาณ 1.9 เซนนะครับ ทั้งหมดเลยครับ 1.9 ประมาณนั้น ถ้ารวมเลนส์มาด้วยก็ประมาณ 3.4 นะประมาณนั้น หน้าเลนส์กว้างอันนี้มีพลาสติกเลนส์อยู่นะครับ ประมาณ 3.5 นะครับ ประมาณนี้ ในส่วนของ เมนู คร่าวๆเดี๋ยวผม ขออนุญาต เมนูก็มีการปรับความละเอียดครับ Solution นะครับ ก็มีเดี๋ยวผมจะไล่ไปเลยนะครับ เป็น HD นะครับ 1280 x 720 30 frame rate นะครับ 1920 x 1080 30p นะครับ แล้วก็ 1920 x 1080 60p นะครับ แล้วก็ 2304 x 1296 30 frame rate มีเท่านี้นะครับ เมนูก็มีเปิดปิดเสียงได้นะครับ เปิดเสียงไมค์ on ไมค์ off นะครับ มี G sensor นะครับ ตั้งได้ High Low Medium นะครับ โรงงานเขาจะ set for medium นะ ความสว่างของ LED นะครับ off in 1 นาที หรือจะ 5 นาที หรือ 10 นาที หรือเปิดไว้ตลอดนะครับ 1 นาที 5 นาที 10 นาที แล้วก็เปิดไว้ตลอดนะ ใน ADAS นะครับ เปิดได้ปิดได้นะครับ Wi-Fi นะครับ on off Format SD นะครับ คืนค่าโรงงาน นะครับ ตั้งเวลานะครับ เราขออนุญาตตั้งเวลา ดูเมนูไปก่อนนะครับ เดี๋ยว อันนี้ Standby Clock Display ให้หน้าจอเวลา หน้าจอปิดแล้วเนี่ยมันจะโชว์เวลานาฬิกาหรือจะปิดนะครับ ถ้าเปิดมันก็จะมีสัญลักษณ์รูปเข็มสั้นเข็มยาว ถ้าปิดก็จะเป็น รูปแจ off อย่างเงี้ยครับ มี power on off ระวังเวลาปิดเปิดนะครับ เสียงปิดเปิดนะครับ เสียง ปุ่มเลื่อนเมนูนะครับ เปิดปิดนะครับ อันนี้ปิด อันนี้เปิด นะครับ เป็นอะไรอย่างนั้น Driving Report นะครับ มีสามารถเปิดปิดได้นะ Default ก็เปิด แล้วก็ Firmware นะครับ อันนี้ก็ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะมาลองตั้งนาฬิกา ตอนนี้เวลา กี่โมงเอ่ย ขออนุญาตดูก่อน ตั้งเวลานะครับ เมนูก็จะมี ปุ่มอยู่ 4 ปุ่มนะครับ ก็มีเปิดปิดนะครับ ดูภาพ แล้วก็ อัดวิดีโอ stop อะไรพวกนี้นะครับ ถ้าเกิดเราเข้ามาตั้งค่าเมนูเนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์อยู่ข้างบนนะปุ่มนี้คือย้อนกลับ อันนี้เลื่อนซ้ายเลื่อนขวา ถูกนี่คือโอเคนะครับ ถ้าเราจะตั้งเวลาเราเลื่อนไปที่เมนู Data and Time นะครับ เราก็กดเข้าไป ปีนี้ 2021 เนาะ เราก็เลื่อนได้ 2021 เดือน 2 อันเนี้ย วันนี้ วันที่2เวลา 17:14 ตอนนี้ครับ โอเค ตั้งเสร็จเราก็ย้อนกลับ ก็จะประมาณนี้ อันนี้เดี๋ยว เราลองเข้าไปอีกทีเวลาก็จะถูกเซตแล้วนี่ครับ อันนี้ผมเซตไว้1นาที1นาทีนะครับหน้าจอดับ standby แค่1นาทีแล้วก็1นาทีเนี่ยผมตั้งให้ถ้าเมื่อหน้าจอมันดับแล้วให้โชว์เวลาด้วยนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกัน เวลาจะเห็นนะครับ 17.41 นะวิ่งไป ตอนนี้ไม่มี memory นะครับ นะครับก็จะเห็นว่าเวลาเรา พักหน้าจอก็จะโชว์ตัวเลขนาฬิกานะสำหรับคนที่ตั้งปิดมันก็จะดำไปเลยนะครับมันก็จะไม่รบกวนส่วนใหญ่ผมจะตั้งปิดนะครับแต่ไฟสถานะมันก็จะแสดงอยู่แล้วว่าเราบันทึกอยู่ ก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆ กับฟังก์ชันการใช้งานและการตั้งค่านะครับก็มีคนรีวิวไว้แล้วนะครับเพราะว่ารุ่นนี้มันออกมานานแล้วดูลักษณะการตั้งค่าเนี่ยผลิตปี 2020 ก็จริงนะที่ผมได้มาเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษ หรือใครเป็นเวอร์ชันภาษาจีนก็สามารถไปอัพได้นะครับมีไฟล์ให้ดาวน์โหลดจากเว็บเข้าเลยอย่างเงี้ยครับ จะเห็นว่าเวลาตั้งค่า default มา ตั้งแต่ปี 2016 นะครับโอ้ก็ 4 ปีแล้วนะครับกล้องนี่ถือว่าโอเคเลย นี่ก็ มีเพียงเท่านี้ นะครับ สวัสดีครับ